คุณครูเบื่อกันไหมคะ กับการเรียนการสอนแบบเดิมๆ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ที่เป็นการเรียนการสอนในรูปแบบของนามธรรม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนตามหนังสือ การเรียนการสอนตาม PowerPoint หรือการเรียนการสอนแบบบรรยาย ยกตัวอย่างเช่น การเรียนการสอนในเรื่องของสารแขวนลอยคอลลอยด์ซึ่งนักเรียนจะสามารถทราบได้เพียงว่าสารแขวนลอยเนี่ยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ4เซนติเมตร ส่วนสารคอลลอยด์มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ7เซนติเมตร ซึ่งนักเรียนไม่สามารถเห็นภาพของสารสองชนิดนี้ได้อย่างชัดเจน ได้แต่เพียงทราบแค่ว่าสารสองชนิดนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่แตกต่างกันค่ะ
พวกเรานิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเอกเคมี ได้คิดค้นนวัตกรรม สื่อการเรียนการสอน ชุดการทดลอง การศึกษาแยกชนิดของสารแขวนลอย และสารคอลลอยด์ด้วยเทคนิคการวิเคราะห์ โดยใช้เซ็นเซอร์วัดความขุ่นกับ IoT ผ่านสมาร์ทโฟน เพื่อให้นักเรียนสามารถแยกสารแขวนลอย และสารคอลลอยด์ได้จากการที่นำค่าที่ได้นะคะ มาพลอตกราฟค่ะ สารที่เราเลือกใช้นะคะมี 2 ชนิดด้วยกันค่ะ ก็คือ 1. น้ำมะนาวค่ะ 2. นมค่ะ ที่เราเลือกสารทั้ง 2 ชนิดนะคะ เพราะว่าสามารถหาได้ง่ายตามท้องตลาดค่ะ ราคาถูกนะคะ และก็ที่สำคัญไม่เป็นอันตรายกับผู้ทำการทดลองค่ะ
ในการทดลองสารแขวนลอยนะคะ จะใช้นมผสมกับน้ำมะนาวค่ะ โดยที่จะสังเกตจากการตกตะกอนของโปรตีนนะคะ จะทำที่ความเข้มข้นที่แตกต่างกันค่ะ จากนั้นนะคะนำค่าที่เซ็นเซอร์วัดได้มาพลอตกราฟค่ะ ในการทดลองสารคอลลอยด์นะคะ จะใช้นมผสมกับน้ำเปล่านะคะทำที่ความเข้มข้นที่แตกต่างกันนำค่าที่เซ็นเซอร์วัดได้มาพลอตกราฟเช่นเดียวกันค่ะ
ใส่นมบีกเกอร์ละ 10 ml นะคะจำนวนทั้งหมด 5 บีกเกอร์ค่ะ จากนั้นนะคะใส่น้ำมะนาวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเซ็นเซอร์ตรวจวัดความขุ่นนะคะ จุ่มลงไปในบีกเกอร์แรกนะคะ เดี๋ยวเราจะสังเกตเห็นได้จากกราฟนะคะ นี่ค่ะพอเราได้ค่าแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำค่าเนี่ยไปพลอตลงในกราฟค่ะ ใส่นมลงไปนะคะ อย่างละบีเกอร์ละ 10 ml ค่ะ เมื่อเติมนมครบแล้วอย่างบีเกอร์ละ 10 ml นะคะ จากนั้นเราก็จะเจือจางด้วยน้ำค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเซ็นเซอร์ตรวจวัดความขุ่นนะคะ จุ่มลงไปในบีเกอร์แรกนะคะ
เมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วนำค่าที่เซ็นเซอร์วัดได้มาพลอตกราฟ โดยที่แกน x คือค่าจากตัวเซ็นเซอร์ และแกน y คือค่าน้ำมะนาวและน้ำเปล่าที่เติมลงไปในนม นักเรียนสามารถแยกสารแขวนลอยและคอลลอยด์ออกจากกันได้ โดยสังเกตจากกราฟค่ะ
ประโยชน์ของชุดการทดลองนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เข้ามามีส่วนช่วยในการตรวจสอบข้อมูลค่ะ และจะส่งผลให้นักเรียนเนี่ยเกิดแรงกระตุ้น แล้วก็สามารถที่จะหาองค์ความรู้ใหม่ ๆ ได้ค่ะ